สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี Tong Biotec ครับนะมื้อนี้นะพาเบิ่งวัวงามอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนะตัวนี้นะครับเป็นลูกของมาริโอนะครับนะฮะตัวนี้นะครับเป็นลูกสาวมาริโอมีซื้อป่ะครับตัวนี้ครับผม
ส้มเปรี้ยว
ส้มเปรี้ยวนะครับนะลูกนะซื้อส้มเปรี้ยวเบิ้งลูกครับพี่น้องครับนะเบิ้งทรงหูครับผู้พี่น้องครับนะนะโคนกำนะฮะกลางนี่ใบนี่ใบกว้างขนาดครับนะฮะโบดชัดเจนใบยุ่ยๆเลยนะครับนะใบยุ่ยๆเลยนะครับนะใบยุ่ยๆเลย นะป๊าดโถ ไปหาว่าจะใส่เลยตัวนี้ไหมเบื้องก้านโตครับพี่น้องครับนะเบื้องก้านโตครับนะตัวนี้ก้านโตดีขนาดเลยครับนะฮะใบไหลนะครับนะอนาคตกับนางงามแบบล่าถ้วยรางวัลแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับนะฮะ เบื้องไปครับพี่น้องครับนะฮะ ส้มเปรี้ยว ตัวนี้อายุอายุเดือนแล้วครับตัวนี้
หกจะย่างเจ็ดเดือนครับ
หกเดือนย่างเจ็ดเดือนครับพี่น้องครับนะฮะ นะเบิ้งครับนะสุดยอดครับพี่น้องครับเบิ้งใบฮะ ป๊าดเท่าใบหลายแท้ครับนะฮะ ใบหลายแท้นะครับ นะส้มเปรี้ยวนะครับตัวนี้นะครับนะสุดยอดครับนะฮะ ป๊าดตัวการโตแข้งขาไหมนะเบิ้งแข้งขาครับพี่น้องครับนะตัวนี้นะครับนะอนาคตจะเป็นงัวที่ใหญ่เลยนะครับเพราะว่านะคอขาเขาค่อนข้างที่สียาวนะครับนะงัวแบบนี้นะครับจะเป็นงัวที่ใหญ่ขนาดเลยนะครับนะสีใหญ่ที่สูงไปอีกนะครับ นะครับอ่าตัว นะส้มส้มเปรี้ยวนะครับนะอายุย่างเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องครับนะครับนะสุดยอดนะครับนะเบื้องครับผู้หางดำสนิทนะครับนะผู้หางดำสนิทนะครับนะบด นะครับนะเบื้องครับใบ ใบบางใบอ่อนครับนะใบบางใบอ่อนใบหลายเลยนะครับบดชัดเจนนะคลิปบดลึกๆนะครับนะ ป้าตัวนะยืนนิ่งขนาดเลยครับนะ เดี๋ยวเขาไปเบิ้งแม่เขาพี่น้องครับนะหลังจากเบิ้งลูกแล้วครับไปเบิ้งแม่ครับนะ นะแม่นี่เป็นงัวทีนะสวยครบเครื่องนะครับตัวนี้นะครับ นะเบิ้งแม่เขาครับนะ ป้าตัว
หวานหวาน
ครับนะซื้อน้ำหวานนะครับ
หวานน้ำหวาน
นะซื้อนมหวานนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องครับนะฮะเบิ้งแม่เขานะครับนะแม่ขนาดนี้นะครับนะทรงลูกนะแม่เขาเป็นงัวที่โค้งสร้างดีแล้วก็ทรงหูสวยมากๆเลย นะครับนะเป็นงัวที่ทรงหูสวย นะสุดยอด นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของอะไรนะครับตัวนี้
มังกรกาฬสินธุ์
ตัวนี้เป็นลูกของมังกรกาฬสินธุ์นะครับนะแม่นี่นะครับนะฮะเป็นลูกมังกรกาฬสินธุ์นะครับนะฮะ แล้วก็เอามาใส่นะครับนะแล้วก็มาใส่มาริโอนะครับนะฮะมาริโอนะครับนะฮะก็เป็นสาวน้อยตัวตัวนี้นะครับพี่น้องครับนะฮะ สุดยอดเลยครับนะทรงหูดีนะครับนะฮะ
วัว
สวยงามนะครับนะฮะ
วัวสาวลูกแรก จ้ะ วัวสาวลูกแรกนะ
ตัวนี้เป็นลูกแรกเลยป่ะครับ
ครับ
อ๋อลูกแรกแม่ผสมอีกไหมครับนี่
ผสมแล้วครับผสมมาริโอครับ
อ๋อลูกเกิดแม่ผสมมาริโออีกแล้วนะครับพี่น้องครับนะฮะขดอกมาเป็นตัวผู้จบกันเลยเนาะ <laughs> นะครับนะใบขนาดนี้นะครับนะฮะตัวนี้เปิดราคาป่ะครับตัวนี้ครับ ตัวน้อยนี่ตัวนี้แหละครับ
เปิดไปสามสิบพัวครับสามสิบห้าครับ
นะครับนะตัวนี้นะครับเปิดไว้สามสิบห้าครับพี่น้องครับนะฮะถ้าเกิดว่าผู้ใดนะกำลังมองหาแม่บล็อกสวยๆนะครับนะฮะอนาคตแม่บล็อกสวยๆนะครับนะฮะกำลังหามองหานะครับสวยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับนะฮะราคานี่ต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับครับ
<laughs> ราคานี่ก็ต่อรองได้ครับพี่น้องครับนะฮะ นะสวยๆงามๆนะครับนะฮะ
หมออุ้ยฉีดยาเนาะ
นะฮะสวยๆงามๆนะครับ ครับ เอ่อมีเบอร์ติดต่อไหมครับถ้าเกิดว่ามีผู้ใดสนใจอยากโทรเข้ามาสอบถามครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
ศูนย์ศูนย์แปด
ครับ
สามสี่เก้าเจ็ดครับ
ขออีกทีนึงเลยป่ะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
ศูนย์ศูนย์แปดสามสี่เก้าเจ็ด
ครับ นะซื้ออย่างนะครับผม
คือพญตาครับ
พ่อใหญ่ตาครับนะฮะแต่เกิดว่าผู้ใดเล่นงัวงามนะครับบ่มีผู้ใดบ่หูจักนะครับที่นี่เป็นบ้านเกิดของแดงกาฬสินธุ์ครับยอดอาเซียนป่ะครับ
แม่นครับ
เกิดอยู่ของนี่เลย
แม่นครับ
นี่ครับพี่น้องครับนะฮะแดงนะฮะกาฬสินธุ์นะครับนะกับยอดอาเซียนนะครับนะฮะถือว่าเป็นสุดยอดนะฮะพอพันธุ์นะครับนะฮะที่นะหลายคนนะครับนะต้องหูจักแน่นอนนะครับเกิดอยู่นี่นะครับอยู่คอกนี่เลยครับนี่คือบ้านเกิดของแดงกาฬสินธุ์กับ ยอดอาเซียนนะครับนะโอเคครับพี่น้องครับนะฮะสำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับนะมองของหาของสวยๆนะครับนะตัวนี้นะครับนะสาวน้อยตัวนี้นะครับนะฮะแนะนำโอเคครับนะฮะผู้ใดสนใจกับกิ้งก้างนะโทรมาหาในตาได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ